การปฏิบัติธรรม เป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด ในการเกิดมาเป็นมนุษย์ ทั้งยังมีผลต่อมวลมนุษยชาติทั้งหลาย สุขทั้งหลายทั้งปวงบังเกิดขึ้นได้ ถ้าใจบริสุทธิ์หยุดนิ่ง การที่จะทำให้โลกของเรา เข้าถึงยุคแห่งสันติสุขที่แท้จริงได้นั้น ต้องเริ่มต้นด้วยการปฏิบัติธรรม ทำใจ ให้หยุด ใจให้นิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นทางเอกสายเดียวที่จะเข้าสู่ภายในได้ เพราะในตัวของมนุษย์ทุกๆคน มีกายธรรมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาไหน พูดภาษาอะไรหรืออยู่ส่วนใดของโลกก็ตาม สามารถที่จะเข้าถึงธรรมกายได้ โดยการปฏิบัติที่ถูกต้อง และทำอย่างถูกวิธี หากเรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะเข้าถึงธรรมกายแล้ว ก็ต้องลงมือปฏิบัติธรรม ด้วยความสมัครใจ มีฉันทะ และก็ทำด้วยความวิริยะอุตสาหะ มีความเพียรที่สม่ำเสมอ ก็จะเข้าถึงพระธรรมกาย ได้อย่างแน่นอน มีวาระแห่งสุภาษิต ปรากฏอยู่ในสุภัททเถราประธานที่9ความว่า ผู้ใด เอาร่มกฤษณา และมลิซ้อน บังร่มให้เรา ในกาลที่สุด เราจากพยากรณ์ผู้นั้น ท่านทั้งหลาย จงฟังเรากล่าว บุคคลผู้นี้เคลื่อนจากโลกนี้แล้ว จากไปสู่หมู่เทวดาชั้นดุสิต เขาได้เสวยราชสมบัติในชั้นดุสิตนั้นแล้ว จากไปสู่ชั้นนิมมานรดี เขาถวายดอกมะลิซ้อนอันประเสริฐสุด ด้วยอุบายนี้แล้ว จากปรารภกรรมของตน เสวยสมบัติ บุคคลผู้นี้จักบังเกิดในชั้นดุสิตนั้นอีก เคลื่อนจากชั้นนั้นแล้วจักไปสู่ความเป็นมนุษย์ พระอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยนั้น มีอานิสงส์ไม่มีประมาณ ผู้มีศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยม สร้างบุญถูกแหล่งแห่งเนื้อนาบุญ นับได้ว่า เป็นผู้ที่โชคดีที่สุด ในการเกิดมาเป็นมนุษย์ ดังถ้อยคำอันงดงามที่หลวงพ่อนำมากล่าวนี้ เป็นคาถาของพระอรหันตเถระเจ้ารูปหนึ่ง ผู้ซาบซึ้งในผลแห่งการสร้างบารมี หลังจากได้บรรลุธรรมแล้ว ท่านได้ย้อนกลับไปดู บุพกรรมที่ได้ประสบมาด้วยตัวของตัวเอง แล้วท่านก็ได้กล่าวเอาไว้เป็นเครื่องยืนยันว่า ผลแห่งบุญนั้นมีจริง ดีจริง และหากใครได้ทำก็เชื่อมั่นได้เลยว่า ต้องได้อานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ไพศาล จริงเช่นกัน เมื่อครั้งที่ท่านยังสร้างบารมีอยู่นั้น ท่านก็เป็นสัมมาทิฏฐิ เชื่อเรื่องกรรม และผลของกรรม ได้สร้างบุญในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆตามวาระโอกาส ในภพชาตินั้นๆแต่ท่านยังไม่มีโอกาสที่จะสร้างบุญพิเศษ อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าใดนัก ครั้นสั่งสมบุญแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพาน ไม่ได้ทำตัวให้เปล่าประโยชน์อย่างโมฆะบุรุษที่ดูเบา ละเลยในเรื่องการสร้างบารมี ในภพชาตินั้นๆเลย ท่านสั่งสมบุญมาเรื่อยๆ จนเป็นนิสัย รักในการสั่งสมบุญ ข้ามภพ ข้ามชาติ จนกระทั่ง มาถึงในสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่า ปทุมุตตระ ในภพชาตินี้ ผลแห่งบุญเก่าที่ท่านได้สั่งสมมา ส่งผลให้ท่านลงมาเกิด ในเรือนที่มีชื่อเสียง และฐานะดีตระกูลหนึ่งในยุคนั้น กล่าวได้ว่า ท่านเกิดมาอย่างผู้มีบุญ เพราะเกิดมาท่ามกลาง ความสมบูรณ์พร้อมทั้งทางรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติและก็คุณสมบัติ ที่ผู้มีบุญจะพึงได้ ตัวของกุลบุตรนี้ก็เป็นผู้ที่ เพียบพร้อมไปด้วยศรัทธา มีความเลื่อมใส ในพระผู้มีพระภาคเจ้ายิ่งนัก เมื่อบรรลุนิติภาวะแล้ว ทางบิดามารดาและญาติพี่น้อง ก็ตกแต่งให้มีเหย้าเรือน ตามประเพณีของชาวโลกทั้งหลาย แม้จะอยู่ครองเรือน มีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบ แต่ก็ไม่เคยว่างเว้นจากการสร้างบุญเลย ความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ไม่เคยลดน้อยถอยลงไป แม้แต่นิดเดียว แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาส ที่จะสร้างบุญวิเศษ ที่ควรค่าแก่การจดจำเท่าใดนัก จนกระทั่งพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จประกาศพระศาสนา ไปทั่วชมพูทวีป ยังสัตว์โลกทั้งหลายให้มีดวงตาเห็นธรรม มาถึงยุคปลายแห่งพระชนชีพ พระพุทธองค์ จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ในวันสุดท้าย ก่อนจะเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น ก็ได้มีพระสาวก ทั้งที่เป็นคฤหัสถ์ และทั้งที่เป็นบรรพชิต ต่างก็มาประชุมกันมากมาย กุลบุตรนี้น่ะ มองเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงบรรทมบนพระแท่น ซึ่งเป็นที่ปรินิพพาน และเห็นเทวดาในหมื่นจักรวาลมาประชุมกัน ก็บังเกิดความอัศจรรย์ใจในพุทธานุภาพ จึงเข้าไปใกล้ ได้น้อมบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยดอกไม้ มีกลิ่นหอม มีดอกคนทีสอ ดอกลำเจียก และดอกอโศกเขียวขาวเป็นต้น พร้อมกับ ก้มลงถวายบังคมด้วยความเลื่อมใส อันไม่มีประมาณ ได้มองเห็นพระวรกายอันผุดผ่อง สว่างไสวด้วยฉับพรรณรังสี ท่ามกลางดอกไม้หอมที่ตนเองมอบถวาย ก็ยิ่งเกิดมหาปิติ รำพึงอยู่ในใจว่า นับว่าเป็นบุญญาลาภ อย่างไม่มีที่เปรียบ ที่เราได้สร้างบุญกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าปทุมุตตระ ผู้ยอดเยี่ยมในโลก ทรงทราบความดำริของกุลบุตรผู้มีบุญท่านนี้ ขณะบรรทมอยู่นั่นเอง ทรงปรารถนา ที่จะให้กุลบุตรนั้น บังเกิดมหาปิติ ยิ่งยิ่งขึ้นไป จึงได้ตรัสชื่นชม อนุโมทนาและพยากรณ์ว่า ดูก่อนพุทธบริษัททั้ง